สวัสดีครับ เราจะมาทำอะไรครับคุณปาย
เล่นเกมเศรษฐีครับ
วันนี้เราทดสอบคะแนนติดลบนะครับ ว่าจะติดลบเท่าไหร่ เราจะแข่งแค่สองตา เอา เอาไอ้ปายเข้าคุกไปเข้าคุกไปเข้าคุกเลย
ทำไม
เออเราต้องเปิดเสียงด้วย โคตรดัง น้องก็กากาโอเคครับ
อ่ะไปเข้า
นี่ไอ้ปายเดี๋ยวพี่จะมาตรงนี้นะเว้ยเมืองเนี้ยแล้วพี่จะทำคูณแปดสิบดูดูตัวอย่างดูตัวอย่างห้ามสร้างสามหลังเป็นไง นี่นะดูดูดูหมาหมาแถวบ้านก็เห่านะครับท่านผู้ชม
หนูเคยท
ก็ซื้อปักธงไว้ เนี่ยถ้าตกเกาะก็ห้ามซื้อเกาะโอเคไหม
ำโอเค
พี่ต้องไปแปด เอ้ยถึงไหมวะเนี่ยแปดเถอะ what the fuck โอเคครับท่านผู้ชมต่อด้วยเราจะมาทดสอบคะแนนติดลบ นี่ครับจี้ที่ผมใส่มา อันกันเลยไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อเกาะไม่ต้องซื้อ เฮ้ยพี่ต้องไปสี่โอ้ยแหลกสี่เถอะโอ้โหเบิ้ลอีก อืมอันอะไรวะ พี่ต้องไกลๆไป เบิ้ลเถอะดีมาก ไม่ต้องกลัวไป ตรงนั้นอย่างเดียวเว้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามเบิ้ลอย่าเบิ้ลนะเว้ยเบิ้ลทีร้องไห้อะ
คุณกี่ชวนคุยได้ที่ล็อบบี้ล็อบบี้พูดผิด
โอเค บินไปบินไปเฮ้ยแทงก็ได้ไม่เอาไม่เอา โอเคครับท่านผู้ชม ผมก็จะมาทำคะแนนติดลบ ไปเปิดเสียงนี้ไป ไอโมน่าจะอยู่นะจะได้แข่งโอ้โหเบาไอแรงไป
เอาอะไรอ่ะ
อ๋อมี messenger เข้ามาครับก็คือ เออผมเอ้ยไอ้ปาย แล้ว messenger เข้าอะไรตอนนี้ก็คือค้างนะครับอย่าไปสนใจมันครับเออพี่เบอร์สองไป เยี่ยมขอบคุณไป messenger หายไปยังไง โอเคครับเราก็สร้างสามหลัง โอเค
เอ้า
เยี่ยม
ไหนบอกไม่ให้สร้างสามหลัง
พี่บอกพี่คนเดียวที่ต้องสร้างตรงนี้สามหลัง แล้วก็ใส่พินัยกรรมไปเรื่อยๆไงแล้วก็ให้แกไปตกก็ไม่เข้าใจเหรอ
แล้วให้หนูไปล้มละลาย
เออ
ทำไมวะ
อย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกอย่าตก อย่าตก เฮ้ยพี่ไม่สร้างเลยดีกว่าไม่ต้องสร้างเมืองครับ เอาเมืองนั้นเมืองเดียว ต้องไปเลย ทอยเบาๆทอยเบาๆไม่ต้องใช้คู่ขี้ดิบอกให้ทอยเบาๆเชื่อพี่เดี๋ยวก็โดน
โดนก็โดน เกิดอาการแหลกนะครับ
โอเคครับ
ชิบหาย
สองนาทีผ่านไป
อ้าว
สามนาทียังคงเข้ามา
ตายอีกแล้ว
ใช้ เดี๋ยวผมจะทำการติดลบคะแนน อันเออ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  ไปไปสิบสองวะคูณสิบหก แค่หนึ่งเอ็มอะ นี่ขนาดคูณสิบหกเนี่ย โอเค
โอ้ยพี่วิวหนูขอโทษหนูเผลอสร้างสาม
เอา โอเค พี่จะเบิ้ลไปเรื่อยๆเว้ย แล้วก็เบิ้ลไปเรื่อยๆ โอ้โห ไปคูณเลยตรงนั้นวะนะ เดี๋ยวจะเริ่มใหม่ดี อ่ะพี่ก็เบิ้ลไปเรื่อยๆ ป้าพี่ขอโทษ ไม่พี่ไม่สร้างนั้นหรอกพี่รู้ดูดดูดเขาให้ดูดเขาให้ โอเค ป้าอย่าอย่าเบิ้ลดิอย่าเบิ้ลให้มาก เฮ้ยเร็วๆพี่ได้เอาเอาเอาตังไปห้าว
ขอโทษ
เอาสามหลังอีกแล้วนะเว้ย ไอ้ติดลบบ้านแกเหรอ อืม โอ้ยแหลก โอเครถมาครับท่านผู้ชม
พี่วิวมาหาหนูอีก
ดิ้ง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  เอ้าพี่เผลอไปกดซื้อว่ะ
ชิบหาย
โอเคครับ โอ้โหไปคูณตรงนั้น อ่าซื้อเมืองฟรีครับซื้อเถอะครับไม่มีอะไรทำ โอ้ไอตรงนั้นก็คูณแปดสิบเป็นที่เรียบร้อย เมื่อไหร่จะได้บินวะ พี่กันให้ไป โอเคครับผู้ชม
Thank you
ผมก็จะมาดูเมือง ไปลองไปเข้าคุกดิแบบไม่ต้องออกมาเลย
ทำไม
แบบจนกว่าจะครบสามตา
อุ้ยใช้
กดยกเลิก ดีมาก พี่ก็ต้องไปสิบสองแล้วก็จีมันก็ชวนมาไม่เลิกเลย โอเคครับก็ไปไม่ถึงสิบสองครับ
เอ้ยจะเชิญมาถึงไหน
ไปไม่ต้องซื้อนะกดกากบาทนะ
จ้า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 
ถ้าแกไปตรงที่ไหนกดกากบาทอย่างเดียวง่ายๆโอเคพี่จะไปเล่นสไลเดอร์
โอเค
คูณตรงไหนคูณเลยตรงนั้นวะนะเฮ้ย
รีวิวกันเหมือนเดิม
ไอแฮมอยู่ไหมเข้าใจ ไอชอนจะหน่อยจะหน่อย ดอยละที่ดอยใช้ดอย โอเคครับแล้วก็ไปไม่ถึงสิบสองนะ ไปถ้าไปตกไปต้องกู้นะ แต่แกอย่าเพิ่งพยายามตก ไปเบิ้ลอีก บินไปเข้าคุกนะโอเคนะ แล้วก็อยู่ในนั้นเลย
ไหนวะ
แล้วค่อยทุยถอยทางไกลไปได้เออ ช่วยเออเออเกือบซื้อ ไม่ต้องการไม่ต้องการพี่เข้าคุกไปเลย พี่ยังไม่ชนะเว้ยเอาตังค์พี่ไปแก ได้ครับท่านผู้ชมนี่ครับดูตัวอย่าง โอ้โหเกือบตก ไปคูณเลยตรงนั้นมันนะเฮ้ย พี่ต้องไปเก้าทอยสดเยี่ยมได้สิบ โอเคครับไป
เมื่อกี้ไม่มีอะไร
แล้วก็ติดคุกครับโอ้โหติดคุก เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ไม่ต้องออกทอย double ก็ทอย double ดีมาก อ้าว double นั่นนะครับโอ้โหไอ้นี่เฮ้ยลืมไปนี่มันมีไอ้นั่นด้วยว่ะ
เฮ้ยหนูเผลอซื้อ
skill double
ชิบหาย
double double ไป
พี่วิวหนูขอโทษหนูเผลอซื้อ
พี่อุตส่าห์ได้ซื้อนะป้ายนะ
ตอนนี้หนู
เฮ้ยก็ตาคุณปายแล้วนะครับ ก็นะเราจะทำให้เมืองคูณแปดสิบ กดกากบาทนะไม่วะกดกากบาทไม่ต้องซื้อเลยไอ้ปาย พี่ชนะไม่รู้นะ เฮ้ยอันนี้พี่ชนะว่ะ อ้าว พี่น่าจะซื้อเนาะ โอเคครับท่านผู้ชมผมก็จะไปเรื่อยๆไม่คูณอะไรตรงนั้นมัน ไปเริ่มเกมใหม่ไหมไป ให้แบบพี่ชนะไปเลย โอเคครับท่านผู้ชม ก็เล่นไปเถอะ ไปที่เกียจ ไปอัดใหม่ เออปักก็ปักไปเถอะทงทงอ่ะ เดี๋ยวเร็วดีไป
มันแหลกอะ
ได้ไปเล่นอย่างนี้กับพี่ พี่เริ่มทนไม่ไหวแล้วสิบสองมา ทุย กล่องบินเนอะจังหวะเนี้ยกล่องบินเนอะ กล่องบินบินปะโอเคครับท่านผู้ชม ก็นะได้เวลาที่ผมจะมาล้างแค้นแล้วนะไปสิบดิ สิบก็ได้สิบเอ็ดก็ดี ทุย โอเคครับท่านผู้ชม ท่านปากกระตรงตรงตรง แล้วก็ตรงตรงตรง พี่ว่าไปเริ่มตามใหม่เหอะ พี่เริ่มทนไม่ไหวแล้วไป พี่จะปิดเกมเลย พี่ชักโมโหไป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  อยากสร้างสร้างไปดิเด้อ เด้อกลัวตายอ่ะเด้อเด้อเด้อ
แล้วไง
ตกลงเรามาทำคลิปติดลบหรือมาเล่นกันธรรมดาวะ โอเคครับ อัดใหม่ครับ พี่ว่าไปอัดใหม่ ให้ซื้อเมืองเองนะเว้ย
จะเล่นยังไงฮะ
ก็แบบไม่ต้องซื้อเมืองอะไรพี่ซื้อคนเดียวเมืองสุดท้ายอ่ะ เอออะไรพวกนี้ โอ้ครั้งแรกก็ไม่สำเร็จ อืม ไม่ต้องออกไปไอ้ก๊อตจีก็ยังชวนไม่เลิกเนาะ ไปไปเดี๋ยวพี่มา พี่มาแป๊บนึงปฏิเสธ ซื้อการ์ดอีกแล้ว รู้สึกมีเสียงเด็กรบกวน โอเคได้การ์ดตัวละ เยี่ยม โอเคครับท่านผู้ชม
โอเค
เราก็จะมาแข่งใหม่ไปชวนมันดิ แกอยู่ในห้องนั้นอะ บอกให้ชวนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้ามซื้อเมืองเลยนะเว้ย
โหติดอันดับหนึ่งชิบหาย
ห้ามซื้อเมืองเลยนะ
โอ้โห
เข้าใจไหม
แบบนี้มัน ไม่ไม่ได้เล่นแล้ว
เอ้ยอย่าทดสอบคะแนนติดลบอ่ะเนี่ยไอ้ชาย ไอ้ปลายอะไรเนี่ย
แปดโมงสามสิบมันจะเข้าแล้ว
ทำไม มันทำไมมันทำไมมันทำไม ทำไมมันทำไมทำไม ทำไมทำไมทำไม อืม โอเคครับท่านผู้ชมก็เด็กคนนี้ก็ เฮงซวยครับ เล่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้ พี่รู้แกได้แค่ A บวกไปไม่ได้ S ดอกเห็นบ้าล่ะ แกกาก
แล้ว
เมื่อไหร่จะเข้ามา โอเคครับท่านผู้ชมเราจะทำการตัดคลิป แมวเดียวครับ
ให้พี่สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงครับแม่โอเคครับท่านผู้ชมก็กลับมาต่อเมื่อกี้แม่มาก็สวัสดีแม่ไปเรียบร้อยนะครับรู้สึกอับอายขายขี้หมาอาจจะ เยี่ย ดูนะปาย การที่นะจะแบบล้มละลายนะต้องห้ามซื้อโอ้โหดู จี้กะโหลกยังเอามาอีกเนาะ ปฏิโท
มันอยู่ตั้งนานแล้ว
โอ้โหเกือบไปแปดครับท่านผู้ชม ไม่ซื้อไม่ซื้อ สิบสอง สิบสองได้ซื้อเด้อ ไม่ซื้อไม่เอา ไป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 ไกลๆอ่ะอย่าเบิ้ลก็พอ ไม่ซื้อไม่ซื้อ โอเคไม่ซื้อไม่ซื้อ ไปแปดสิไป ดีมากครับท่านผู้ชมอ้าว ไปสิบเอ็ด ทำไมไม่ทำไมไม่ทำไมไม่ทำไม ต้องไปสี่ว่ะสี่เถอะท่านผู้ชมเยี่ยม เนี่ยแล้วพี่ก็จะสร้างสามหลังก็ให้แกมาตกตรงนี้แต่ต้องรอคูณแปดสิบก่อนนะโอเคไหม โอเคปะเนี่ย เอ้ยแบบเป็นไม่ออกว่ะชิปแล้ว ต้องไปที่วิหารคิตตันอย่างเดียวละอีอันพี่ โอเคครับก็ได้เวลาที่ ที่ต้องทำคะแนนติดลบ และไอ้นี่ก็ซื้อเมืองไปที่เรียบร้อย ให้ตายเถอะ พี่ไม่ลืมหมอกปลาย พี่ทำตามสัญญา ขอเวลาอีกสองร้อยปี โอเคครับ เราก็จะทำให้มันคูณแปดสิบ ปลายซื้อคู่ขี้มาใช่ปะ ใช่ไหม อ้าวแล้ว เราเล่นอัตโนมัติทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกดดี เออเดี๋ยวก็ได้เล่นอัตโนโมโถ ถ้าแก ซื้อพาไปให้ไกล อาจจะตกคุกนะเว้ย
จ้ะ
โอเคครับ โอ้เที่ยวรอบโลกห้าสองเปอร์เซ็นต์เองเหรอ
อืม
ขอให้เบิ้ล ไม่เบิ้ลวะ อย่าซื้อนะเฮ้ยท่องไว้
ซื้อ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 
เฮ้ยปลาจะทำมันเนี่ยคะแนนติดลบไปนะเฮ้ย โอเคครับเราก็จะไปสิบสองนะ เดี๋ยวพี่จะสร้างเมืองคู่นะเว้ยเพิ่มความแพง โอเค เยี่ยม พี่นายกำไม่ออกว่ะ คูณสิบหกเอง ตรงนี้พี่จะไม่ให้แกไปตกนะเว้ย ก็ตรงไหนอีกดี ตรงนี้ โอเคพี่จะเบิ้ลสองไป โอเคครับท่านผู้ชม โอเคครับเราก็เลยเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็นะ จะดีอะไรปานนั้น ไป ไปอย่าซื้อนะท่องไว้ในใจเดี๋ยวตาต่อไป
ซื้อซื้อซื้อ
ไอ้ปลายตาต่อไปพี่จะไอ้นี่นะเว้ย จะแบบ สร้างเกาะให้ครบสามเกาะแล้วอีกเกาะหนึ่งพี่ก็ใกล้ชนะใช่ป่ะแล้วก็ให้แกมาตกคูณแปดสิบอะ โอเคไหม ไม่คูณวะ เอาคูณไม่ออก สิบเอ็ดดิ เยี่ยม โอเคครับก็มีมอเตอร์ไซค์แถวบ้านมา คือใครก็ไม่รู้ครับ หน้าไม่เคยเห็นแล้วก็มาอีกคันหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็ไม่ต้องหยุดคลิปครับ ไปถอยไปให้ไกลครับก้าวให้ไกลแล้วไปให้ถึงโอ้โหเก้าเก้าดีครับท่านผู้ชมกำลังบอกก้าวให้ไกลแล้วไปให้ถึงก็เก้าพอดี ก็นะ สิบสองสิ อย่างนั้นก็ได้เบิ้ล
นั่นกี่ชวนอีกแล้ว
โอเคครับเออมันก็ชวนพี่ว่ะ ก็เราจะไม่ไปสิบสองครับลงคุกสิครับ อืมก่อนเราก็จะไม่ซื้อนะ ก็สิบเอ็ดอย่างเดียวครับจังหวะนี้ เก้าก็ยังดีนะเฮ้ยคูณเท่าไหร่วะไปดูดิ แปดสิบยัง โอเคเตรียมรับสกรรมมาได้ โอเคครับท่านผู้ชมเราก็จะให้น้อง ผมไป ไม่ต้องสร้างกดยกเลิกกดยกเลิกเดี๋ยวคูณแปด สิบลดหักเลย บอกไม่ต้องสร้างเลยนะ ไม่ต้องกดกดยกเลิกไปเร็วๆประชานะเฮ้ยท่านผู้ ชมครับเล่นไปเถอะครับ แค่มีมกับเสียงรถมา
หูไปเก้า
โอเคครับท่านผู้ชมผมขอตัดคลิปก่อนครับรถไม่มาครับโอเคครับท่านผู้ชม คุณปายเตรียมโดนรับสกันทุยโดนลุมสกรรมไม่ได้แล้ว กากบาทเลย โอเคครับเราก็จะทำให้คุณปาย มาตกที่คูณแปดสิบของเรา แล้วมันจะเป็นไรเป็นทุยเป็นยังไง ไปดูสร้างสามหลังนะตรงนี้อย่าคิดว่าพี่ไม่เห็นนะ สิบสองไง ไม่ไปเก้าวะไปเก้าจะได้บินแล้วแกก็บินมาสไลด์ สิบสองนี่ไปถึงไหนวะหกดิโอเคครับท่านผู้ชม ทุย ไปไป ใช้คุกกี้ไปเลยไป เบิ้ลสอยดีเบิ้ลสอยไม่ต้องซื้อเบิ้ลสองไปเลย โอเคแล้วกู้ด้วยนะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้คุณปายก็ได้แล้วนะครับ ก็โอเคครับเป็นที่เรียบร้อยครับเก้าร้อย กู้เงิน แปดหมื่นนะครับโอเคครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวเราจะให้เขามาตกอีกทีนึงนะครับแล้วจะมาดูคะแนนติดลบของเขากัน ก็ให้เขาเบิ้ลไปเรื่อยๆครับนั่นแหละครับติดคุก โอเค โอเคนะครับเราก็รวยเป็นมหาเศรษฐขยะเฮ้ยเศรษฐีครับ โอเคครับ คะแนนติดลบเท่าไหร่พี่ว่าน่าจะหลักล้านว่ะพี่ไปดู
โอ้ เก้าร้อยสิบเจ็ด
ฟังใน YouTube อ่ะ พี่ไปดูคนใน YouTube มาเว้ยปาย แกออกไม่ได้แกไม่มีเงิน พี่ไปดูคนใน YouTube มาเว้ยปาย มันมีคนหนึ่งอ่ะทำคะแนนติดลบอ่ะล้านเท่าไหร่ไม่รู้แบบอย่างนี้นะแล้วก็ ซื้อเกาะสามเกาะสองล้านห้าติดลบอ่ะ โอเคครับท่านผู้ชมไปสิบสองดิ ดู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 หนึ่งจุดห้าเอ็มนะไปพี่ให้ดูมันต้องทำอย่างนี้ กดข้างบนนะก็เนี่ยแล้วก็ซ้ายขวาโอเคครับท่านผู้ชมแต่มันก็จะเพิ่มความยาวไปในตัวนะ แล้วก็ล่วงไม่ล่วงว่ะ คือเด็กนี่ก็ไม่เลิกชวนสักทีนะครับ ล่วงตาย โอเคครับคุณปายก็ไม่ต้องออกอยู่ดีครับอ้าวไม่ใช่ตาคุณปาย ติดคุกปะเนี่ย ไม่ติดไม่ติด ไม่ติดไม่ติดไม่ติด โอเคนะ โอเคนะ แล้วก็จะทำกันนะโอเค
พี่ หนูว่าหนูต้องเข้าบ้านแล้วล่ะ
อย่าพึ่งดิเฮ้ย
ตอนนี้เสร็จหนูเข้าแล้วนะ
เฮ้ยอีกตาหนึ่งดิ
ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ เออเออก็ได้แต่บอกท่านผู้ชมอำลาเขา
sorry
เอาบอกเขาซะ บอกดิ
เดี๋ยวดิ
มันไม่บอกจะเข้าบ้าน เดี๋ยวไปออกมา โอเคครับท่านผู้ชม ก็เราจะเตรียมตัวนะ ให้เขามาตกกันที่ เอ่อ เรียบสลับอยนะ ก็นะ เราก็จะโอเคเอาน้อยๆ มีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็นี่จะเล่นง่ายนะ ถ้าสายๆนะ ก็จะไม่ตกเลยนะ ดู professional นะ นี่แค่ห้าแสนนะ ก็ดูนะ มันก็จะไม่ตกเลยเห็นไหมเห็นไหมโอ้โห นี่ขนาดห้าทุยห้าแสนยังตกเลย มา อย่าสิบสองนี่ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม อำลาน้อง โอเค เดี๋ยวกดออกว่ะ ติดลบเท่าไหร่วะ ลืมดู เอาเราไปดูข้างนอกพร้อมๆกันครับ ไปป้องกันอันดับเหรอ ไปนะไป ทุกคนไง โอเคครับแม่มาอีกแล้วครับ เอ้ยก็จี้ก็ยังชวนไม่เลิก โอเคครับท่านผู้ชม ตัดคลิปสักครู่ว่าแม่มา
คุยไม่เป็น
โอเคครับ มาแล้วครับ
บ๊ายบาย
โอ้ย เมื่อกี้คุณปลายติดลบไปทั้งหมดห้าแสน สองหมื่น
บ๊ายบายไปละ
อย่าพึ่งดิ แข่งกับกอจิไหมเราให้มันชวนมาใหม่กัน
See you again next time.
อย่าพึ่งดิปลาย โอเคครับ คุณปลายของเราก็ไปเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับท่านผู้ชม ผมก็จะทำการเดินเข้าบ้านนะ โอเคครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันครับ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ